โอ้โหตบไม่โดนโอ้โหชีวิตกู จบแล้ว มันอยากเอา โอ้โหเดี๋ยวผมต้องรับอย่างนี้ครับไม่งั้นเสีย อ๋อเฮ้ยโอ้ยสิตบสิ เอ้ยโอ้โหวิ่งช้าไปเหรอเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยใจเย็น สไลด์รับได้ไงอะทำได้ไงวะ สไลด์ได้ไงวะ เมื่อกี้ผมสไลด์รับได้ไงอะ รอบนี้ผม ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผม challenge ด่านสุดท้ายแล้วนะครับผมคลิปเป็น EP สุดท้ายแล้วนะ EP ที่4แต่ว่าถ้าไม่ผ่านจริงๆเดี๋ยวมี EP 4.5 นะครับผมไม่ก็ไปดู live stream เลยแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานนะเดี๋ยว live stream เล่นแม่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเสียงเกมดังไปวันนี้ผมขออภัยนะครับเพราะว่าในเกม The Spike มันปรับเสียงเกมไม่ได้เว้ย ถึงปรับได้เนี่ยผมต้องไม่ปรับใน system ในระบบซึ่งขี้เกียจนะครับผมก็ขี้เกียจมานั่งปรับนะช่างมาละกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะในโหมด challenge นะครับผมมา นะครับโหมด challenge ด่านสุดท้ายครับผมเป็น ด่านเป็นรูป sun นะครับผมมาเดี๋ยวมาเล่นกันเลยแล้วก็จะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะมีตัวละคร ตัวที่แบบ oasis นี่ไง ตัวละครนี้แหละครับที่ผมกลัวนะ oasis นะครับผม เดี๋ยวได้รู้นะตัวละครนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร สันนะโอ้มาอย่าง โอ้ my god มาครับ เอามาดิเฮีย เฮ้ยอะไรกัน <laughs> ที่แค่เสิร์ฟ ประเด็นคือไม่ใช่ oasis ด้วยนะ โอเคได้โยได้โย นี่ไงโอ้ยังได้ครับยังได้ โอเคโอเคไม่มีปัญหาไม่มีแล้วล่ะ มีปัญหามากอุ้ยเพิ่งเห็น21 21เลยเหรอ21เลยเหรอ โอ้ได้อยู่เอ้า โอ้ตกใจหมดเลย เอ้ยยังได้เอ้ยได้แต้มแล้วตกใจหมดคิดว่าทีมเรามันนะครับผม ดีนะรับลูกได้ไม่งั้นด่ายับเลยนะเมื่อกี้ ไม่งั้นด่ายับนะบอกไว้ก่อนนะ ใช้ skill ก่อนครับ เฮ้ยเอ้ยไอ้ sun ไอ้ชิบหายแล้ว sunrise sunrise มาแล้วครับ มันเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูกัน มันเป็นยังไง รับได้ครับรับได้อยู่ เออกูตบเอง เอ้ยยังบล็อกได้ว่ะ บล็อกได้อยู่ว่ะ โอเอซิสครับ โอเอซิสหรอโอเอซิสหรอ นี่เจอกำแพงเข้าไปเป็นไงล่ะมึง คือยังไงโอเอซิสก็เป็นคนตบนะ นี่ไงล่ะไอ้ สูงจัง เอ้ยเอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไงโอเอซิสก็ตบ นี่มันดู ลายเกมมันง่ายมากครับผมยังไงโอเอซิสก็เป็นคนตบ มันบล็อกง่ายมากแท้ทีมนี้ ยังไงโอเอซิสก็ตบ ยังไงก็โดนกูบล็อกเอาดี เก่งมาจากไหนเก่งมาจากไหนก็แพ้พี่อ๋อลืมโอเอซิสตบ โอ้โหอันนี้มันใกล้ไปอะ ตบเองตบเองตบเอง โอ้โหเกือบพลาดเลย โอเอซิสตบครับท่านผู้ชม นี่ละมึงโดนซะ สวยครับคุณสวยครับ สวยครับ ยังไงโอเอซิสก็ตบ เอ้ยโอ้โห เสียโลฟรีเลย ตบเองเก่งพอนักเลง อันนี้ก็เกิดปุยปุย อันนี้เกิดปุยปุย อันนี้เกิดปุยปุยโอดรับได้ โอเอซิสบล็อกโอ้ยโอเอซิสมายืนข้างหน้าแล้วลำบากกูแล้วไง โอเอซิสดีกว่าลืมโอ้ย โอเอซิสมันบล็อกโอ้ทะลุไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ผมยืนในนี่ไหมวะ โอเอซิส โอ้โหเกือบตีทะลุได้ครับ โอเอซิสตบโดนกูอ้าว ไม่โดน โอเอซิสยังไงตบทะลุแบบเท่ๆโดยแค่นี้ก็สู้เราไม่ได้ นี่ไงสู้ไม่ได้โดนโอเอซิสโอเอซิสหรอ โอ้นี่ผมทำ3ดาวแล้วนะเพราะว่าคือจะว่าไงดีวะ คือมันค่อนข้างจะแบบลายเกมมันซ้ำๆอ่ะโอ้โหอย่างนี้ โอ้โหตบไม่โดนโอ้โหชีวิตกู จบแล้ว มันอยากอ้าว โอ้โหเดี๋ยวผมต้องรับอย่างนี้ครับไม่งั้นเสีย อ๋อเฮ้ยโอ้ยสิตบสิ เอ้ยโอ้โหมันวิ่งช้าไปเหรอเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยใจเย็น สไลด์รับได้ไงอะทำได้ไงวะ สไลด์ได้ไงวะ เมื่อกี้ผมสไลด์รับได้ไงอะ โอ้ยังเก่งอะยังเก่งอะ โอ้ย ชมตัวเองก็มาวะ ยังเก่งอะสไลด์รับได้ไงวะ โอ้ยรับได้ โอ้แย่ละโอเคสวย เฮ้ยผมก็ลืมโอเอซิสตบ โอ้โห ผมต้องกะระยะดีๆว่ะ มันจะมีระยะของมันนะถ้ามันจะมีบางระยะที่ผมไม่สามารถบล็อกได้แน่ๆผมต้องดูดีๆนะ อันเนี้ยอย่างเงี้ย ตอนอย่างเงี้ยต้องสไลด์ครับผมถ้าสมมติตัวเซตเตอร์มันเซตสูงๆอะผมจะไม่ไหวครับอันนี้ได้อยู่ เนี่ยอย่างงี้ได้อยู่ โหต้องใช้สมองนะ ไม่ใช่แบบง่ายๆนะเอ้ยได้อยู่ โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้โหเกือบครับ โอ้ยสิเอ้ยได้บล็อกได้เอ้ามันโอ้โหมันฉลาดอะ โอ้โหเกือบแล้วไง เฮ้ยสวยครับท่านผู้ชม เป็นยังไง 14-5 ไปแล้ว โอ้ยสิตบรอบนี้บล็อกได้ก็แย่แล้วล่ะ <laughs> ตบเองตบเอง เสียโลไปสิเฮ้ยตอนนี้ต้อง ไอ้ เกิดปุยปุยเกิดปุยปุย <laughs> โดนอย่างนี้กี่รอบแล้วเนี่ยโคตรแย่เลยอะ โอ้ยสิทธิ์โอ้โหเกือบแล้วแก ได้ มา ตบนี่ล่ะ โอ้โอกาสได้3ดาวผมแม่งเฮ้ย อะไรวะน่า เฮ้ยจะสไลด์ทำได้ปุย เวลาไม่แล้วได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเก่งจริงๆเลยเราเอาได้ด้วยโอ้โหเก่ง เก่งมากลูก กูนี่เก่งจริงๆ <laughs> ชมตัวเองหน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว เกิดปุยปุย3ดาวผมมันหายสับสูญแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยใจเย็น แหม ทีมเราก็เก่งใช่เรื่องใช่ย่อยนะ อีกไม่กี่แต้มเราชนะแล้วครับ โอ้โห พอ late game แล้วมันเก่งขึ้นว่ะ เข้าใจแล้วงั้นแสดงว่าผมไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่ได้ละครับเน้นทำแต้มครับเน้นทำแต้ม ได้แต้มแบบงงๆอ่ะคุณก็ตกใจไปสิ ฝั่งตรงข้ามถึงกับงง นี่ไงเราถึงกับงงเอ้ยทำไมเราแพ้ดิ คุณกำลังจะแพ้แล้วนะครับหมดกำลังใจแล้วสินะ โอเอซิสหมดกำลังใจยัง อึ๊ยหมดกำลังใจยังโถรับง่ายจัง โอ้เกินปุยมุ้ย ดูเดี๋ยวบล็อกโช เชื่อแล้ววะเนาะ นี่เรายังไง นี่เราสไลด์รับไปเลยนี่ ฮะก็จะสไลด์ไปอีกทีเฮ้ยรับลูกดิเอามึงจะยืนดูบอลทำไมอะ สไลด์รับได้ไม่ต้องงอกไม่ต้องหรอก ตบเองแม่งเลยอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยสิ โหโอ้ยยังได้ครับแต่โล่แตกว่ะ รอบนี้ต้องสไลด์รับอย่างเดียวว่ะ เอ้า เอารับได้เฉยแล้วเมื่อกี้ผมน่าจะบล็อกได้ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยอย่างดีอย่างดี เกือบแล้ว สไลด์โอ้ อีก2แต้มเอง2แต้มเองคุณก็ใจเย็นๆ2แต้มเองเพื่อน ให้ฉันหน่อย ไม่เอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะเมื่อกี้ oasis ตบเหรอ หรือใครตบ สไลด์ อีก2แต้มเอง อีก2แต้มเอง2แต้มเอง มันจะยากอะไรขนาดนั้นเนี่ย2แต้มเองนะ พูดจริงๆนะเนี่ยโอ้โห มันจะตามเราทันแล้วเนี่ย2แต้มเอง2แต้มเอง2แต้มเองเพื่อน โอ้โห อย่างแย่ โอ้โหได้ achievement เลยอะไรวะ ได้ achievement กันเลยทีเดียวนะ อยู่ดีก็ได้ achievement บล็อกได้ ไอ้ดีกูบล็อกไม่ได้ เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเอ้ยลูกกูสไลด์รับได้ไงวะ2รอบ3รอบเลย ที่ผมยังไม่เคยเสียแต้มจากการโดนเสิร์ฟเลยนะทำได้ไงวะเฮ้ยไอ้อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันควรจะบล็อกได้ปะวะ โอ้ยโอ้โหรอบนี้สไลด์รับไม่ได้ว่ะแต่ก็ไม่เสียแต้มนะ โอ้โหวิ่งทันวิ่งทัน โอ้ฝั่งตรงข้ามโล่มึงหนาว่ะ ปวดกระบาลเลย15 20โอ้โหรอบนี้เสียแต้ม รอบนี้ไม่ได้ครับ ใจเย็นครับ เฮ้ยโอ้สไลด์รับไม่ได้แล้วอะ โอเคไม่เป็นไรครับ โอ้โหผมบล็อกไม่ได้แล้วว่ะผมต้องสไลด์อย่างเดียวอะ เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้ว เฉียงบอล โอ้โหมึงเล่นแบบเดิมเลยเฮียเกินไปเปล่า มึงว่างมึงก็เล่นแต่ลูกแบบนี้แล้วมึงสนุกไหมเนี่ย สไลด์รับได้วะ โอ้โหผมขาดแต้มเดียวเองอ่ะมา17แล้วเนี่ย เอ้าไอ้ <laughs> โอ้โห เฮ้ยไม่มีดาวไม่มีดาวใช่ปะเฮ้ยไม่มีดาวเอามีว่ะ ถ้าสมมติว่าผมได้3ดาวนี่มึงจะได้กี่ลูกวะเนี่ยแม่งได้นี่1ดาวนะเว้ยได้200ลูก โอ้โหสุดยอดว่ะ <laughs> แบบ คือผมตอนแรกผมบอกว่าจะเก็บ3ดาวใช่ป่ะก็ congratulations แล้วก็เขาก็บอกว่า เดี๋ยวก็จะมี challenge อะไรอย่างอื่นอีกนะครับมาให้เล่นกันนะประมาณนั้นก็เดี๋ยวไอ้2ด่านนี้เดี๋ยวจะเก็บให้มัน3ดาวแต่ไอ้ด่านเนี่ยจะเก็บ3ดาวยังไงวะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเก็บไอ้นี่ให้ครบ1,000ลูกแล้วไปสุ่มกาชาน่าจะได้ rank S สักตัวหนึ่งนะงั้นวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผมปวดหัวมากแม่งยากชิบหาย